เจ้าหมูหูหาย หมูตุ้ยเดินตึงตังส่งเสียงดังเอะอะโวยวาย เกเรใครๆไปทั่วเพื่อนๆทุกตัวก็เบื่อก็หน่าย ทุกตัวต่างเอือมระอาพากันส่ายหน้าไม่ไหวไม่ไหว ไม่มีใครชอบหมูตุ้ยเห็นพุงพุยพุยก็บุยก็ใบ้ ร้อนถึงนางฟ้าหมาจูกระดิกสองหูไม่ได้ไม่ได้ จึงท่องบ่นมนต์คาถาต่อไปนี้ถ้าหมูตุ้ยแกล้งใคร โอมนะมะนะเมี่ยงอมเพียงอมเพียงนกเอี้ยงเลี้ยงควาย โอมนะมะนะเมี่ยงอมเพียงอมเพียงให้หมูหูหาย เจอแมวเหมียวเหมียวเหงาเหงาหมูตุ้ยก็เข้าไปดึงหูซ้าย ฉับพลันหูซ้ายหมูตุ้ยกุ๊กกุ๋ยกุ๊กกุ๋ยหายวับทันใด นกแก้วบินมาลิบลิบหมูตุ้ยก็หยิบก้อนหินปาใส่ ฉับพลันหูขวาหมูตุ้ยกุ๊กกุ๋ยกุ๊กกุ๋ยหายวับทันใด ไปไหนใครก็ชี้นิ้ว กุ้ยกุ้ยกิ้วกิ้วเจ้าหมูหูหาย เอะใจจับหูซ้ายขวาไอ้ยาไอ้ยาหูหายหูหาย เพื่อนเพื่อนกักกักกิ๊กกิ๊กหัวเราะคิกคิกเจ้าหมูหูหาย หมูตุ้ยวิ่งหางจุกตูด ไม่เอาไม่พูดอับอายอับอาย ไปหานางฟ้าหมาจู ช่วยหมูช่วยหมูหูหายหูหาย ไปไหนใครๆก็ล้อเพื่อนเพื่อนหัวเราะอับอายอับอาย นางฟ้ามองหน้าหมูตุ้ยจะอุ้ยจะอุ้ยเจ้าหมูหูหาย ต้องทำความดี10อย่างหูทั้งสองข้าง คืนได้คืนได้ โอมนะมะนะเมี่ยงอมเพียงอมเพียงนกเอี้ยงเลี้ยงควาย โอมนะมะนะเมี่ยงอมเพียงอมเพียงหูใหม่หูใหม่